จากการที่คณะรัฐมนตรีได้มอบหมายให้สถาบันการเงินของรัฐ ออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนโดยการพักชำระหนี้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทางธนาคารออมสินก็ได้เห็นถึงความเดือดร้อนของลูกค้ากลุ่มที่เป็นลูกค้ารายย่อย จึงได้ออกมาตรการพักชำระหนี้ลูกค้าสินเชื่อรายย่อย ที่มีวงเงินกู้ไม่เกิน สองแสน บาท และไม่ได้ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบที่ทำให้ต้องเลิกกิจการ ถูกเลิกจ้าง ขาดรายได้ ยกเว้นข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะ ก็จะออกมาตรการให้พักเงินงวดผ่อนชำระให้สูงสุด หก งวด เริ่มตั้งแต่งวดเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากนั้นเมื่อสิ้นสุดระยะการพักชำระหนี้ ก็จะให้กลับมาจ่ายเงินงวดตามเงื่อนไขเดิม โดยเงินต้นและดอกเบี้ยที่ได้พักไว้ ก็จะถูกนำไปรวมชำระในงวดสุดท้ายของสัญญาเงินกู้ หรือข้อตกลงที่ได้ทำไว้กับธนาคารนะคะ สำหรับช่วงระยะเวลาที่พักชำระหนี้จะไม่ถือเป็นการผิดนัดชำระ แล้วก็ไม่ส่งผลกระทบต่อข้อมูลเครดิตของลูกค้า รวมถึงไม่มีดอกเบี้ยผิดนัดชำระหรือค่าปรับใดๆ ในการให้ความช่วยเหลือทางธนาคารจะแบ่งเป็นสองเฟส เริ่มเฟสแรกวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเฟสที่สอง ช่วงเดือนสิงหาคม ซึ่งลูกค้าก็จะทยอยได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งทางแอป MyMo ซึ่งท่านสามารถกดรับสิทธิ์เพื่อขอพักชำระหนี้ผ่านแอป MyMo จนเสร็จสิ้นกระบวนการ กรณีที่ลูกค้ายังไม่มีแอป ท่านสามารถดาวน์โหลดและลงทะเบียนใช้งานได้ด้วยตนเอง หรือจะติดต่อที่ธนาคารออมสินทุกสาขาก็ได้ อันนี้ก็เป็นมาตรการพักชำระหนี้ลูกค้าสินเชื่อรายย่อย ของธนาคารออมสินนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง OM Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง OM Channel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ